โรโรโนอาโซโลผู้ที่ต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในฐานะเบอร์สองหรือมือขวาของจักรพรรดิหมวกฟางเรียกได้ว่านะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่โซโลนั้นอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำเพื่อให้ลูฟี่นั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดให้ได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับชายนักหลงทางอันดับหนึ่งของโลกอย่างโซโลซึ่งแน่นอนนะครับว่าโซโลถูกอาจารย์โอดะยืนยันอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าเขานั้นอยู่ในฐานะเบอร์สองของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับหรือเอาง่ายๆนี่แหละก็คือเป็นมือขวาไข่ข้างขวาของลูฟี่ก็ได้นะครับของกลุ่มจักรพรรดิหมวกฟางซึ่งก็อย่างที่ทุกคนนั้นก็รู้กันดีว่าโซโลนั้นมีความฝันแรกเริ่มของตนเองนะครับคือการที่พี่แกนั้นต้องการกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับโดยการโค่นล้มจูดาคิวมิฮอคนะครับชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับพี่แกนั้นเนี่ยตอนแรกก็จะไม่ได้เข้านะครับในการเป็นโจรสลัดนะแต่ก็ถูกตาต้องใจกับลูฟี่และพี่แกนั้นนะครับก็ได้กลายมาเป็นโจรสลัดในกลุ่มหมวกฟางนะครับจึงทำให้นะครับโซโลเนี่ยนอกเสียแต่ว่าตัวเองนั้นจะมีความฝันก็คือเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแล้วสิ่งหนึ่งที่โซโลนั้นนะครับปฏิญาณกับตนเองและเขานั้นต้องทำให้ได้นะครับคือเขานั้นต้องการให้ลูฟี่นั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดด้วยนะครับเพราะเขาก็ถือแล้วครับว่าหากเขานั้นนะครับได้สานความฝันของตัวเองในการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่การที่กัปตันของเขานั้นเนี่ยเมื่อได้เป็นราชาโจรสลัดอย่างเช่นความฝันของตนเองมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดมากๆเลยนะครับในชีวิตของเขานะครับเห็นได้หลายครั้งเลยว่าโซโลนั้นยอมตายเสียดีกว่านะครับถ้าหากเขานั้นไม่สามารถเกื้อกูลให้ลูฟี่นั้นได้เป็นนะครับทางด้านของราชาโจรสลัดเหมือนเอาความฝันของตัวเองนั้นไปเสี่ยงด้วยเช่นกันนะครับเพราะแน่นอนหากโซโลนั้นตุยโซโลนั้นตายไปเท่ากับว่านะครับการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกของโซโลนั้นเนี่ยก็จะสูญสลายไปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถามว่าอันนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่มันบ่งบอกสิ่งนี้นะครับและมันเป็นแรงกดดันเป็นสิ่งที่โซโลนั้นต้องแบกรับเอาไว้ในฐานะเบอร์สองหรือว่ามือขวาของจักรพรรดิหมวกฟางอ่ะซึ่งผมนั้นจะไม่ได้พูดแค่เรื่องในอดีตนะแต่ว่าเรื่องอดีตเนี่ยจะเอามาเปรียบเทียบในยุคปัจจุบันและในอนาคตที่โซโลนั้นต้องแบกรับเอาไว้นะครับในผู้ที่เกื้อหนุนนะครับในตัวของลูฟี่อ่ะอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนแบบแรกๆเลยนะครับว่าโซโลนั้นเนี่ยยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อในตัวของลูฟี่ก็คงจะหนีไม่พ้นกับเหตุการณ์ที่โซโลนั้นยอมรับความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างของลูฟี่เอามาไว้ที่ตัวของตนเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆโซโลนั้นยอมรับความเจ็บปวดนี้ซึ่งมันเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าโซโลนั้นนะครับยอมที่จะสละชีวิตของตนเองยอมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูฟี่ให้เป็นราชาโจรสลัดให้ได้เพราะเขาก็รู้ดีแหละครับว่ามันคงเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆหากเขานั้นจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแต่ก็ไม่สามารถนะครับจะช่วยกัปตันของตัวเองนั้นได้ก้าวขึ้นในเป็นราชาโจรสลัดได้นี่มันก็คือเหตุการณ์แรกๆเลยและผมว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจ ให้กับแฟนคลับวันพีชนะครับในฐานะที่โซโลนั้นเกื้อหนุนในตัวของลูฟี่ขนาดนี้หรือจะเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ในภาควาโนะนั่นแหละนะครับตอนที่นะครับพวกซูเปอร์โนวานะครับปะทะกับจักรพรรดิคือลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยก็เจ็บใช่ไหมทางด้านคนอื่นก็เจ็บหมดเลยโซโลนั้นนะครับต้องมาแบกรับสิ่งนี้ไว้โดยพี่แกนั้นไปขวางนะครับในตัวของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนะครับแล้วก็โซโลของเรานั้นใช้ไม้ตายอชูราของตนเองในการโจมตีเข้าใส่ไคโดจนไคโดนั้นได้รับอาการบาดเจ็บและแน่นอนนะครับก็ถูกทางด้านของไคโดและบิ๊กมัมโจมตีกลับมาซึ่งมันเป็นอะไรที่เสี่ยงตายมากๆเลยนะครับกับคนคนหนึ่งนั้นนะครับก็คือไปเผชิญหน้ากับจักรพรรดิพร้อมกันถึงสองคนมันเป็นอะไรที่มันบ้าคลั่งสุดๆเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับโซโลนั้นก็สามารถรอดมาได้แต่ก็บาดเจ็บเจียนตายด้วยเช่นกันนะครับยังดีนะได้ยาผีบอกนะครับของเผ่ามิงมานะครับในการช่วยเหลือเอาไว้จึงทำให้โซโลนั้นสามารถต่อสู้ต่อได้นี่แหละครับเป็นแรงกดดันแรงภาระนะครับที่โซโลนั้นต้องแบกรับเอาไว้นะครับในอดีตหรือเอาจริงๆแล้วนะครับจากเหตุการณ์ล่าสุดนะครับในศึกเอ็กเคสเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ส่อแววเหมือนกันนะที่โซโลนั้นอาจจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการช่วยเหลือลูฟี่เพราะแน่นอนในตอนนี้เนี่ยลูฟี่นั้นก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับน้ำข้าวต้มในการต่อกรกับผู้เฒ่าแซตเทิลแล้วหรือว่าทางด้านพลเรือเอกคิซารุซึ่งทางด้านโซโลเนี่ยก็ยังมีเรี่ยวยังมีแรงอยู่แต่ยังติดภาระในการต่อสู้กับล็อบลุจินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าแอบนานเหมือนกันนะกับการที่สู้กับแค่ล็อบลุจิเท่านั้นนะครับเขาต้องดูแหละครับว่าโซโลนั้นจะเอายังไงโซโลนั้นต้องรีบเผด็จศึกในตัวของล็อบลุจิและรีบไปขวางไปช่วยเหลือนะครับกัปตันของตนเองอย่างลูฟี่ให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับก็น่าจะเกิดวิกฤตที่มันหนักหนาพอควรเลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์แน่ๆถ้าหากโซโลมาได้ทันนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พี่แกนั้นต้องแบกรับสิ่งนี้ไว้เพราะแน่นอนนะครับว่าคงไม่มีใครนั้นสามารถปกป้องป้องกันหรือว่าช่วยเหลือลูฟี่ได้ดีที่สุดแล้วในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเทียบเท่ากับโซโลนะครับเพราะโซโลนั้นเป็นที่นับถือและกันของคนในกลุ่มว่าเออไอตัวเนี้ยมันเจ๋งจริงๆเพราะเขานั้นนะครับเป็นตัวที่แบกรับความกดดันนี้ไว้นะครับซึ่งถามว่าถ้าโซโลนั้นไปต่อกรกับผู้เฒ่าแซตเทิลหรือนะครับระดับพลเรือเอกเนี่ยถามว่าไหวไหมนะครับผมว่ามันก็แอบลำบากเหมือนกันนะแต่นะครับเชื่อว่าโซโลนั้นมันก็ต้องหาวิถีทางวิธีใดวิธีหนึ่งนี่แหละในการช่วยเหลือกัปตันของตนเองเพราะนี่เป็นสิ่งที่เขานั้นต้องทำการแบกรับเอาไว้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้าโซโลไม่ไปช่วยในการต่อสู้และใครมันจะไปช่วยจะไปหวังพึ่งคนอื่นเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยากและก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คงไม่ได้มีแค่เหตุการณ์ตรงนี้เท่านั้นเหตุการณ์ในอนาคตมันคงมีอีกหลายอีเวนต์เลยนะครับที่เราจะได้เห็นโซโลนั้นเพิ่มระดับการต่อสู้ของตัวเองขึ้นไปมากยิ่งขึ้นนะครับและโซโลนั้นอาจจะต้องประกบในการต่อสู้กับลูฟี่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยโอเคถ้าบุกไปสมมตินะบุกไปต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยมันมีตัวระดับ big big boss boss เยอะมากๆเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นจอมพลเรืออาคายนูพวกเหล่าห้าผู้เฒ่าหรือท่านอิมนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเมื่อลูฟี่นั้นจะต้องไปเจอกับระดับที่มันสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะครับโซโลเนี่ยจะต้องเป็นคนแบกรับหนังหน้าไฟเอาไว้คือจะต้องแบกรับในการต่อสู้กับศัตรูที่ทางด้านลูฟี่ติดพันอยู่อ่ะอย่างเช่นลูฟี่กำลังไปต่อกรกับพวกห้าผู้เฒ่าอย่างเงี้ยอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะผู้เฒ่าแซตเทิลก็ได้นะครับแต่นะครับเมื่อไปเจอท่านอิมลูฟี่นั้นอาจจะต้องไปต่อกรกับท่านอิมต่อนะครับอ่ะโซโลก็ต้องเป็นตัวแบกรับเอาไว้ก็คือไปขวางในการต่อสู้แทนซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอตัวต่อสู้แทนเนี่ยไอพวกแบบผู้เฒ่าแซตเทิลหรือใครก็แล้วแต่ก็เป็นระดับที่ไม่ธรรมดานะครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่โซโลนั้นต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ มันก็ไม่ได้เป็นการแบ่งเบาภาระในตัวของลูฟี่และลูฟี่คนเดียวมันไม่ไหวอยู่แล้วต่อให้เก่งต่อให้เทพแค่ไหนแต่มันไม่สามารถจัดการได้หมดในทีเดียวนะครับมาอย่างเช่นจะให้ลูฟี่ไปจัดการนะครับพลเรือเอกทั้งหมดจอมพลเรือหมดเลยอันนี้ก็ใช่เรื่องนะครับต่อให้เก่งนะครับแต่มันก็ลำบากและก็ไม่ไหวแน่ๆก็แน่นอนแหละครับว่าก็หมาหมู่เนาะมันจะไปสู้ยังไงไหวนะครับหรือนะครับจะไปต่อกรกับผู้เฒ่าอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปสู้กับท่านอิมด้วยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับจึงทำให้โซโลนั้นนะครับเอออันนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โซโลนั้นต้องทำให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนอกจากเรื่องการต่อสู้แล้วมันก็ยังมีสิ่งอื่นอีกนะที่โซโลนั้นต้องแบกรับเอาไว้ซึ่งในกลุ่มหมวกฟางผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันหรือมีการแต่งตั้งรองกัปตันของกลุ่มเลยนะครับอันนี้ย้ำนะครับซึ่งสิ่งนี้ผมว่าถ้าทุกคนนั้นได้อ่านวันพีชมาหรือข้อมูลต่างๆอันนี้เข้าใจกันแล้วเนาะจึงทำให้นะครับถ้าถามว่าเนี่ยกลุ่มหมวกฟางตอนนี้คนที่มันตัดสินใจเด็ดขาดเรื่องจะไปตรงนู้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่อ่ะมันก็จะเป็นหน้าที่ของลูฟี่แต่ก็ต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าลูฟี่นั้นก็ไม่ได้จะอยู่นะครับทุกการตัดสินใจใช่ไหมจึงทำให้บางการตัดสินใจนั้นโซโลเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นกันนะครับเรื่องการเด็ดขาดเรื่องการต่อสู้เรื่องอะไรต่างๆโซโลต้องตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับแทนที่ของลูฟี่ในบางเหตุการณ์และนี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่โซโลนั้นต้องแบกรับเอาไว้นะครับก็คือถ้าลูฟี่นั้นแบกรับสิ่งนี้ไว้แล้วโซโลก็ต้องแบกรับต่อนะครับในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็คงมีหลายเหตุการณ์นี่แหละที่จะมีการตัดสินใจอะไรพวกนี้จึงทำให้นะครับนอกจากเหตุการณ์การบูแล้วการบุญนะครับการคิดแผนต่างๆอ่ะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่โซโลนั้นจะต้องจัดการนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่โอเคแน่นอนไอ้เรื่องระบบภายในนะครับระเบียบอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าการจัดการอะไรภายในอย่างเช่นนะครับเรื่องการเดินเรือเรื่องการทำอาหารหรือการจัดระเบียบนะครับหรือว่าจัดเสบียงอะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมว่าเป็นหน้าที่ที่โซโลนั้นอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับแต่โอเคในกลุ่มหมวกฟางก็มีการช่วยอยู่แล้วมีกินเบในการช่วยเพราะมีประสบการณ์สูงมีนามงนามินะครับแต่ถ้าเรื่องนะครับตัดสินใจในการต่อสู้เรื่องบู๊เรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้นนะครับผมว่าโซโลเนี่ยเป็นคนที่ครบเครื่องในนะเรื่องพวกนี้ในการช่วยเหลือในตัวของลูฟี่แน่นอนนะครับจึงทำให้ถ้าโซโลนั้นสามารถทำได้ดีในสิ่งพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นไปได้ไกลนะครับและโซโลนั้นถ้าก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้ก็จะเป็นการก้าวขึ้นไปอย่างภาคภูมิใจแน่นอนในฐานะที่เขานั้นสามารถผลักดันให้ลูฟี่นั้นเป็นราชาโจรสลัดได้และเขานั้นยังเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้ด้วยเช่นกันนะครับและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าภาระทั้งหมดที่โซโลแบกรับอยู่นี้เนี่ยมันเป็นภาระนะครับที่ใหญ่โตที่มันหนักหนานะครับเกินกว่าที่โซโลนั้นจะสามารถแบกรับไหวได้หรือเปล่านะครับอ่ะก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะมองว่าหนักเกินไปก็มองได้หรือเป็นสิ่งที่ก็ต้องโซโลนี่แหละเป็นคนทำนะครับอ่ะมันก็ต้องคิดแบบนั้นได้ด้วยเช่นกันก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ